เอาละครับอัปเปอร์คัตซ้าย ดันคือรถถังจิตเมืองนนท์ น้ำเงินนี่คือ ชายเล็กควายทองยิมเจาะยางโดนคืนด้วยหมัดขวามาซ้ายหนึ่งสองสามมาแล้วครับโอ้จะโอ้ ท่านผู้ชมครับ แม่วันนี้รถถังแกเอาหมัดมาครับ เอาหมัดมาแล้วแล้วยังไงครับเนี่ยแล้วยังไงครับลองดูว่าชายเล็ก โอ้จังหวะจะจะเข้าไปแทงเข่ายัดไส้แทงได้ทีเดียว ยุบไม่ได้ครับมวยชาวมหาสารคามและชาวภาคอีสานจริงๆ โดนแข้งซ้ายลำตัว ขวาไปที่หน้าขาครับเจาะยาง เอาละครับซ้ายก็เคลียร์ หมัดแล้วก็มีเคลียร์เอาครับเจาะยางขว้างกระจกโดนแข้งซ้ายลำตัวสกัดการบุกแล้วหมัดซ้ายลำตัวหมัดซ้ายหมัดขวาลำตัวหนึ่งสองสามแทงเข่าโดนปักด้วยศอกปักลูกทอยเอาละครับเอาปักซ้ายมาแล้วครับท่านผู้ชมหมัดขวาลำตัวโดนหนึ่งสองสามสาบดอกศอกดักอีกแล้วสับศอกอีกทีโอ้ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ซ้ายลำตัวโดนขวาขึ้นบน แข้งซ้ายแข้งซ้ายลำตัว หมัดขวาหนึ่งสองสามเปิดครับพยายามเปิดเปิดลำตัวเจาะลำตัว แยบซ้ายแยบซ้าย หมัดลำตัวหมัดลำตัวโดนบักด้วยศอกแทงหน้าขาจับคีบลงมา โหนเอาไว้ดูเลยครับพองลมขึ้นมาแล้วครับร้อยสามสิบสองปอนด์ของชายเล็กโดนแทงยัดไส้ โอ้แข้งซ้ายลำตัวดักเอาไว้ทีบโดนหมัดขวาหมัดซ้ายลำตัวโดนสับศอกศอกใครดี ใครจะเหนียวกว่ากัน โดนศอกสับศอกคืนใครจะเหนียวหมัดลำตัวระวังล่างเชิญบนหมัดขวาซ้ายอัปคัตโดนศอกเสียบเข่าเสียบเข่าโอ้โห ใครซ้อมดีโดนหมัด ดันแล้วปักลูกทอยอีกทีเทียบ ศอกกับเข่าโอ้ตีตัดขวางไว้ลง เดินเหมือนเดิมครับ เคลียร์พับนอก เคลียร์พับใน พับนอก พับในฟดเจาะยางโดนหมัดหนึ่งสองแม่มีศอกเอาละครับศอกมากับหมัดโอ้โห ท่านผู้ชมครับหมัดหนึ่งสองมาแล้วครับ อย่าโดนบ่อยแข้งซ้ายกับหมัดหนึ่งสองสามหมัดขวาโดนแข้งซ้ายโต้สับศอกโดนปากศอกปากศอกมาเข้าในแล้วตีต่างไปต่างตีเข้าขวาตีคนละที คีบ ขวาตีขวาโต้ ขาไปก่อนตีอัดหน้าขาขวาลำตัวโดนยัดไส้โดนขวาเด้งโดนซ้ายช่วยชายเล็กเดินแล้วครับไม่ถอยให้แล้วถ้าถอยอยู่ระยะพอดี โดนศอกโอ้โหเอาละครับโดนศอกอีกที แม่โดนลูกนี้ สับศอกปักลูกทอยโดนตีอีกที แม่เข้าจับแล้วตีเข้าขวาเดินขวาโต้ ขบวนคู่เอกวันนี้โอ้ เอาครับหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย อัปเปอร์คัตซ้ายโดนแทงเข่าซ้ายหมัดลำตัวโดนมีเลือดแล้วมีเลือดอยู่ที่ใครสับศอกแทงเข่าหมัดลำตัวแทงเข่าซ้ายโดนเข่าขวาตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายโอ้โห โดนเข่าขวาตีเข่าตีเข่าโอ้ หมัดขวาโดนแข้งซ้ายโดนหมัดขวาหมัดขวาหมัดขวาโดนแล้วโดนอย่ายุบอย่าอย่าลนอย่าลนครับ นี่ปากเปิกได้แตกไปหมดแล้วครับตอนนี้แข้งซ้ายโดนเข่าซ้ายดัก ทีบ หมัดซ้ายโดนแทงเข่าอีก ทีบออกมา โอ้โอ้เลยครับลูกนี้โอ้เลยฮะโอ้แล้วครับท่านผู้ชมครับลูกโดนทีบโอ้ยลูกเหลี่ยมลูกเหลี่ยม กระโดดเข้าไปชนเข่าทีบอีกทีทีบแล้วไปซ้าย โอ้ ได้จังหวะแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาโอ้ยกขาแทบจะไม่ขึ้นตอนนี้แข้งซ้ายแทงเข่าคืนด้วยแข้งหนึ่งยกแข้งซ้าย คืนด้วยเข่าแทงคืนหมัดลำตัวเอ้าเอ้าโดนโอ้ เอ้าโอ้โดนหมัดโดนหมัดซ้ายลำตัวหมัดซ้ายลำตัว เอาละครับได้เวลารถถังซ้ายขวาซ้ายอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่โอ้ สุดสุด คู่นี้สุดสุดสุดยกที่สี่โอ้ โอ้สุดยกสี่ครับยกสุดท้าย ปลายยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับ ชายเล็กนั้นไปรับอาวุธ รับอัปเปอร์คัตซ้ายที่ลำตัวแล้วยุบแล้วก็โดนศอกแทบจะทิ้งตัว โอ้แต่ว่าเจ็ดแสนบาทเนี่ยครับโอ้ ชายเล็ก ไม่รู้จะเอายังไงดีครับเพราะว่าพอกรรมการสั่งชกนั้นชายเล็กนั้นโอ้กรรมการยุติการชกครับยุติการชกเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ห้า รถถังจิตเมืองนนท์ครับอีกไฟครับโชว์ผลงานสุดยอดรับรางวัลพิเศษอีกเจ็ดแสนบาทเป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ชายเล็กควายทองยิมแบบสะใจเลยครับโอ้